วันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นายองอาจ แสนอุบล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานมุกดาหาร สำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานมุกดาหาร โดยมีนายปกรณ์ สุตสุนทร ผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาอุทกวิทยา เป็นประธานคณะอนุกรรมการ ผู้เข้าร่วมประกอบด้วยนายเศรษฐพงศ์ ภิงคารวัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยนายวุฒิชัย ศรีทอง ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ผู้อำนวยการส่วน หัวหน้าภาคส่วนราชการอื่น เกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร กรมการข้าว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกษตรอำเภอคำชะอี ประธานกลุ่มสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำ 13 อ่าง เข้าร่วมการประเมินการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา โครงการชลประทานและฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาประจำปี 2568 ระดับประเทศ ในการนี้นายองอาจ แสนอุบล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานมุกดาหาร เป็นผู้นำเสนอข้อมูลของโครงการชลประทานมุกดาหาร พร้อมด้วยนายวรพล ชวีรักษ์ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 เป็นผู้นำเสนอผลงานของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 พร้อมทั้งตอบข้อซักถามของคณะอนุกรรมการ เพื่อให้การดำเนินการประเมินดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยต่อไป ณ อ่างเก็บน้ำห้วยมุก ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร สำหรับฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการชลประทานมุกดาหาร สำนักงานชลประทานที่ 7 มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอคำชะอี อำเภอเมือง และตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง มีพื้นที่ชลประทาน 17,445 ไร่ ได้ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการตามหลักเกณฑ์ และมีการพัฒนาต่อยอด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรผู้ใช้น้ำในพื้นที่ต่อไป โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 7 ถึง 11 นาฬิกา คณะอนุกรรมการดำเนินการประเมินการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา โครงการชลประทานและฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาประจำปี 2568 และตรวจเยี่ยมสอบถามข้อมูลกับสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำ ดูงานภาคสนามแปลงสาธิต มุกดาสมาร์ทฟาร์ม 349 เวลา 11 ถึง 16 นาฬิกา ตรวจประเมินผู้อำนวยการโครงการชลประทานมุกดาหาร และหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 นำเสนอผลงานและตอบข้อซักถามของคณะอนุกรรมการ วัตถุประสงค์ในการประเมินครั้งนี้เพื่อคัดเลือกตัวแทนระดับประเทศเป็นต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพการบริการจัดการโครงการชลประทาน ระดับฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา ส่งเสริมประสิทธิภาพการใช้น้ำตั้งแต่หัวงานชลประทานไปจนถึงแปลงสาธิตการเพาะปลูกของเกษตรกร เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำในภาคการเกษตรต่อไปในอนาคต และสร้างรายได้ให้เกษตรกรมีความมั่งคั่งมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไป
เรารักชลประทาน เย้